แสงแรกของวันสาดผ่านยอดไผ่เป็นลำ พี่กันนั่งนิ่งริมลำธาร ถ้ามองสายน้ำที่สะท้อนแสงอ่อนๆของอาทิตย์เช้า พระอาจารย์คะ เสียงเธอแผ่วแต่ชัด พี่พยายามนั่งเงียบๆตามที่พระอาจารย์เคยบอก แต่ในหัวมันยังมีคำถามไม่หยุดเลยค่ะ คำถามเล็กๆอย่าง ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมใจถึงไม่สงบ พี่เห็นมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ยอมหยุด พระเซนหยุดยืนใกล้ๆน้ำ หันมามองเธอ พี่กัน เจ้าลองเห็นไหมว่าก่อนคำถามเกิด มีอะไรอยู่ก่อนหน้า พี่กันนิ่งไป ก่อนคำถามเหรอคะ เหมือนมีแค่ความรู้สึกอยากรู้บางอย่าง แต่ยังไม่มีคำ พระเซนยิ้มเบาๆ นั่นแหละคือขณะจิตที่บริสุทธิ์ก่อนจะกลายเป็นความคิด มันคือความรู้ที่ยังไม่ถูกแต่งแต้มด้วยคำน้าหน่องเงยหน้าขึ้น แสดงว่าคำถามมันไม่ได้ผิดใช่ไหมครับพระอาจารย์ มันแค่เกิดขึ้นจากความอยากรู้ตามธรรมชาติ พระเซนพยักหน้า ใช่แล้วนะหน่อง คำถามไม่ผิด ความอยากรู้ไม่ผิด แต่เมื่อเจ้าหลงเข้าไปในคำถาม เจ้าจะหลงอยู่ในความคิด แต่ถ้าเจ้าเห็นคำถามเกิด โดยไม่ต้องรีบหาคำตอบ เจ้าก็จะเห็นความคิดในขณะที่มันเริ่มปรุง และทันทีนั้น ความจริงก็จะปรากฏโดยไม่ต้องคิดต่อ พี่กันเงยหน้ามองฟ้า ความจริงจะปรากฏได้ ถ้าเราไม่รีบหาคำตอบใช่ไหมครับพระอาจารย์ พระเซนหัวเราะเบาๆ ถูกแล้วพี่กัน เพราะความจริงไม่ได้อยู่ในคำตอบ มันอยู่ในสิ่งที่เห็นก่อนคำถามจะเกิด เมื่อคำถามดับ ความจริงไม่ได้หายไป มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด แต่เราเพิ่งหยุดพอที่จะเห็นมัน เสียงน้ำไหลเบาๆแผ่วเหมือนเสียงหัวใจของป่า พระเซนมองไปยังสายน้ำ เจ้าเห็นไหม น้ำไหลโดยไม่ต้องคิดว่าจะไหลไปทางไหน แต่เรากลับอยากรู้ว่ามันจะไปทางไหน ความอยากรู้นั่นเองที่สร้างคำถาม และคำถามนั่นเองที่ปิดตาเราไม่ให้เห็นว่าน้ำกำลังไหลอยู่ต่อหน้า น้าหน่องพยักหน้า งั้นผมควรจะไม่คิดเลยใช่ไหมครับพระอาจารย์ พระเซนยิ้ม ไม่ใช่ไม่คิด แต่ให้เห็นความคิดในขณะที่มันเริ่มก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่อง ถ้าเจ้าทันความคิด ความคิดจะกลายเป็นเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน ไม่ต้องหยุดมัน มันจะหยุดเอง พี่กันพูดเบาๆ พี่พยายามเข้าใจแต่บางทีคำถามมันเร็วมากค่ะ เหมือนมันเกิดก่อนที่เราจะรู้ตัว พระเซนพยักหน้า ก็เพราะเจ้าอยากจะรู้ตัวไง มันถึงเกิดก่อน พอเจ้าวิ่งตามจะรู้ตัว เจ้าก็ช้าไปหนึ่งก้าว ลองกลับกันสิ ไม่ต้องรีบรู้ แค่เงียบไว้ก่อน เมื่อคำถามเกิดก็แค่เห็น ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องปฏิเสธ แล้วเจ้าจะเห็นว่าคำถามเองก็ดับไปอย่างที่มันเกิด พระเสนยกไม้ค้าวชี้ไปที่สายน้ำ ดูน้ำสิ พอมีก้อนหิน น้ำไม่ต้องหาคำตอบ มันแค่ไหลผ่านก้อนหินแล้วกลับสู่ทางของมัน คำถามก็เหมือนก้อนหิน ถ้าเจ้าหยุดสู้ หยุดหาทางผ่าน มันจะกลายเป็นทางเอง พี่กันยิ้มบางๆ พระอาจารย์คะ ตอนนี้พี่เห็นแล้วค่ะว่าคำถามมันไม่ได้สำคัญ มันเป็นแค่เสียงของใจที่ยังไม่มั่นใจในความจริงที่อยู่ตรงหน้า พระเซนมองเธอ ถูกแล้วพี่กัน คำถามไม่ได้ทำให้เจ้าใกล้ความจริง แต่มันทำให้เจ้าเห็นว่าความจริงไม่ต้องการคำตอบ ความจริงไม่ซ่อนอยู่หลังคำถาม มันอยู่ในขณะนี้ที่เจ้าเห็นมันเกิดและดับโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เสียงลมพัดแรงขึ้น ไผ่ไหวดังเสียดสีกัน น้าหน่องพูดเบาๆ พระอาจารย์ครับ ถ้าเราเห็นคำถามทันที เราไม่ต้องหาคำตอบอีกเลยใช่ไหมครับ พระเซนยิ้ม คำตอบจะปรากฏเอง แต่ไม่ใช่ในรูปคำพูด มันจะปรากฏในความนิ่ง ความแจ่มใส และความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบาย เมื่อไม่มีผู้ถาม คำตอบก็ไม่ต้องมี เพราะสิ่งที่เหลืออยู่คือปัญญา ไม่ใช่ความคิด พี่กันหลับตา เงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆ พี่รู้สึกเหมือนทุกอย่างชัดเจนขึ้น โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ มันไม่ใช่การเข้าใจด้วยสมอง แต่มันเหมือนหัวใจมองเห็นเอง พระเซนพยักหน้า นั่นแหละแสงแห่งปัญญาพี่กัน แสงนี้ไม่เกิดจากการคิด แต่จากการเห็นก่อนความคิดเกิด เมื่อเห็นทันความคิด ความจริงก็ไม่ต้องถูกค้นหาอีกต่อไป เพราะมันอยู่ตรงนี้เสมอ ลมหยุดพัด เสียงนกขับขาน เสียงน้ำยังไหล แต่ไม่มีอะไรต้องเข้าใจอีก ทุกสิ่งแค่เป็น และในความเป็นนั้น ความจริงก็ปรากฏอย่างเงียบงาม
คำตอบนี่คือบทที่สานต่อจาก เห็นคำถามทันที คำตอบไม่ต้องมี เป็นตอนที่พระเซนจะเปิดโลกให้ทั้งพี่กันและน้าหน่องเห็นว่า แม้ธรรมะไม่พูด แต่ทุกสิ่งรอบตัวพูดอยู่เสมอ เพียงแต่คนส่วนใหญ่ได้ยินเสียงของคำแต่ไม่ได้ยินเสียงของความจริงที่อยู่ใต้คำบรรยากาศในตอนนี้คือ ช่วงสายหลังรุ่งอรุณ แสงแดดลอดผ่านป่าไผ่ เสียงลม เสียงจักจั่นและเสียงน้ำไหลยังคงอยู่ แต่คราวนี้ทุกเสียงดูจะมีชีวิต มีความหมาย โดยที่ไม่ต้องแปลความอะไรเลย เสียงลมในไผ่ดังแผ่วเป็นจังหวะเหมือนเสียงหายใจของโลก พี่กันนั่งนิ่งอยู่ใต้ร่มไม้ เสียงน้ำไหลเบาๆสม่ำเสมอ พระเซนเดินผ่านมา มือถือไม้เท้าไผ่ ดวงตาท่านมองไปยังสายน้ำก่อนพูดขึ้นช้าๆ พี่กัน เจ้ารู้ไหมว่า ความจริงไม่เคยพูดสักคำ แต่เราทุกคนก็ได้ยินมันตลอดเวลา พี่กันเงยหน้าขึ้นมองพระเซน หมายความว่ายังไงพระอาจารย์ ความจริงพูดโดยไม่พูด พระเซนหัวเราะเบาๆ เสียงน้ำที่เจ้าได้ยินอยู่นี่ มันพูดอะไรหรือเปล่า พี่กันนิ่งไปครู่หนึ่ง มันไม่ได้พูด แต่พี่รู้สึกเหมือนมันบอกอะไรบางอย่าง บอกให้ใจพี่นิ่ง บอกให้พี่ฟัง โดยไม่ต้องฟัง พระเซนพยักหน้า นั่นแหละเสียงของความจริง เมื่อใจเจ้าเงียบพอ เจ้าไม่ต้องฟังด้วยหู แต่ได้ยินด้วยจิต ความจริงไม่ต้องใช้คำ เพราะมันพูดอยู่ในทุกสิ่งที่มีชีวิต น้าหน่องที่นั่งฟังอยู่เอ่ยขึ้น พระอาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างรอบตัวก็เป็นคำสอนของธรรมะใช่ไหมครับ พระเซนยิ้ม ใช่แล้วนะหน่อง แม้เสียงใบไม้หล่น หรือเสียงหายใจของเจ้าเองก็เป็นธรรมะทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ได้พูด แต่คนฟังมักพูดก่อนธรรมะจะพูด จึงไม่ได้ยินสิ่งที่มันจะบอก พี่กันก้มมองเงาจันทร์ที่ยังจางอยู่ในสายน้ำ พี่คิดถึงตอนที่พระอาจารย์บอกว่าคำถามไม่ต้องมีคำตอบ ตอนนี้พี่เริ่มเห็นแล้วว่า ความจริงเองก็ไม่ต้องมีเสียง พระเซนมองเธออย่างอ่อนโยน เพราะความจริงไม่ใช่สิ่งที่ถูกพูด แต่คือสิ่งที่อยู่ก่อนคำพูดจะเกิด ท่านหยุดครู่หนึ่งแล้วชี้ไปที่ลำธาร น้ำไม่พูดว่ามันไหล แต่เจ้ารู้ว่ามันไหล ใบไม้ไม่พูดว่ามันร่วง แต่เจ้ารู้ว่ามันร่วง ปัญญาก็เช่นกัน มันไม่พูดว่ามีอยู่ แต่มันทำให้เจ้ารู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด น้าหน่องนิ่งไปครู่หนึ่ง แปลว่าถ้าใจเราไม่เงียบพอ เราจะไม่ได้ยินความจริงเลยใช่ไหมครับ พระเชนตอบ ไม่ใช่ไม่ได้ยิน แต่ได้ยินไม่ครบ เจ้าได้ยินเสียงของคำ แต่ไม่ได้ยินเสียงของสิ่งที่อยู่หลังคำ เสียงของคำคือเสียงโลก เสียงของความจริงคือเสียงเงียบในใจ พี่กันพูดเบาๆ พระอาจารย์คะ พี่เคยนั่งฟังเสียงลม แล้วอยู่ดีๆ มันเหมือนเสียงลมหายไป เหลือแต่ความเงียบ แต่ในความเงียบนั้นมันกลับไม่ว่างเปล่า มันเหมือนมีอะไรพูดอยู่ในนั้น พระเซนพยักหน้า
นั่นแหละเสียงของธรรมะ เสียงที่ไม่ออกจากปาก เสียงที่ไม่ได้เกิดจากลม เสียงที่พูดโดยไม่พูด และได้ยินโดยไม่ฟัง ลมหยุดพัดชั่วครู่ เหลือเพียงเสียงน้ำที่ไหล พระเซนพูดต่อ เมื่อเจ้าหยุดฟังสิ่งภายนอก เจ้าจะได้ยินเสียงภายใน แต่เมื่อเจ้าหยุดแม้แต่จะฟังเสียงภายใน เจ้าจะได้ยินสิ่งที่ไม่มีเสียง ซึ่งก็คือความจริงที่แท้ น้าหน่องหลับตา เหมือนเสียงที่อยู่ก่อนเสียง พระเซนยิ้ม ใช่แล้วน้าหน่อง เสียงที่ไม่ต้องการการเริ่มต้น เพราะมันไม่เคยหยุด พี่กันยิ้มเบาๆ ตอนนี้พี่เข้าใจละค่ะ ว่าทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่า ความจริงพูดอยู่เสมอ เพราะแม้ตอนนี้ที่เราไม่พูดกัน มันก็เหมือนมีบางอย่างพูดอยู่ตลอด พระเซนพยักหน้า ใช่ ความจริงไม่พูด แต่พูดอยู่เสมอ เพราะมันแสดงตัวอยู่ในทุกสิ่ง ในลมหายใจ ในแสงแดด ในเสียงน้ำ และในความเงียบที่เจ้ากำลังฟังอยู่ตอนนี้ ลมพัดอีกครั้ง เสียงไผ่ไหว ดังประสานกับเสียงจักจั่น พระเซนมองไปไกล ธรรมะไม่เคยเงียบ แต่ใจคนมักดังเกินไปจึงไม่ได้ยิน ถ้าเจ้าหยุดทันความคิดเพียงเสี้ยวเดียว เจ้าจะได้ยินเสียงของสิ่งที่ไม่เคยหยุดพูด นั่นคือเสียงของความจริงที่พูดอยู่เสมอ พี่กันหลับตา เสียงรอบตัวค่อยๆ กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีแยกว่าเสียงน้ำ เสียงลม หรือเสียงใจ ทุกสิ่งกลายเป็นบทสวดเดียว บทสวดของโลกที่พูดอยู่โดยไม่ต้องมีผู้พูด
แสงแดดยามบ่ายส่องลอดลงมาผ่านช่องไม้ไผ่เป็นลายทองบนพื้น พี่กันนั่งมองเงาน้ำสะท้อนขึ้นบนใบหน้า นั้นหน่องจดอะไรบางอย่างในสมุด พระเซนนั่งนิ่งอยู่ข้างๆ เงียบอยู่นานก่อนพูดขึ้นเบาๆ นั้นหน่อง เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ นั้นหน่องเงยหน้าแล้วยิ้ม ผมเขียนสิ่งที่พระอาจารย์สอนครับ กลัวจะลืม เดี๋ยวจำไม่ได้ พระเซนหัวเราะเบาๆ ถ้าเจ้าพยายามจำสิ่งที่อาตมาพูด เจ้ากำลังจำเสียง ไม่ใช่ธรรมะ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ในคำ แต่อยู่ในสิ่งที่เจ้ารู้ก่อนจะจำมัน น้าหน่องนิ่งไป หมายความว่ายังไงครับพระอาจารย์ ถ้าไม่จำแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ พระเซนมองไปที่สายน้ำ เจ้าดูน้ำสิ มันไม่ต้องจำว่าจะไหลไปไหน แต่มันไหลได้ถูกทาง เพราะมันเห็นทางนั้นอยู่เสมอ พี่กันเงยหน้ามอง หมายถึงปัญญาไม่ต้องจำ แต่มันเห็นเองใช่ไหมคะ พระเซนพยักหน้า ถูกแล้วพี่กัน ความรู้ต้องอาศัยการจำ แต่ปัญญาอาศัยการเห็น ความรู้เกิดจากอดีต แต่ปัญญาเกิดจากปัจจุบัน ความรู้ต้องคิดก่อนเข้าใจ แต่ปัญญาเข้าใจโดยไม่ต้องคิด น้าหน่องพูดช้าๆ ผมเข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ ความรู้คือสิ่งที่เราจำมา แต่ปัญญาคือสิ่งที่เราเห็นเอง พระเซนยิ้ม ใช่แล้วนะหน่อง แต่เจ้ารู้ไหมว่าอะไรทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เห็นธรรมะ เพราะเขาพยายามรู้มัน เขาจึงไม่เห็นมัน พี่กัดนิ่ง เหมือนคนที่มองกระจกแล้วพยายามจะเห็นหน้าตัวเองเร็วเกินไป จนลืมว่าภาพมันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว พระเซนหัวเราะเบาๆ พี่กันเข้าใจเร็วเหมือนน้ำไหล ความพยายามที่จะรู้คือเงา แต่การเห็นโดยไม่พยายามคือแสง ปัญญาไม่เกิดจากการคิด แต่เกิดเมื่อการคิดหยุดเองโดยไม่ต้องสั่ง ลมพัดผ่าน เสียงไผ่ไหวคล้ายเสียงตอบรับจากธรรมชาติ พระเซนพูดต่อ เจ้ารู้ไหม ความรู้เหมือนแสงไฟในมือ สว่างเฉพาะที่ แต่ปัญญาเหมือนแสงจันทร์ มันไม่ต้องถือ แต่มันส่องได้ทั่วโดยไม่ต้องเลือกที่ส่อง นั้นหน่องมองแสงที่ลอดผ่านไผ่ พระอาจารย์ครับ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนกันไปหมดเลยทั้งลม ทั้งเสียง ทั้งแสง มันไม่แยกออกจากกันอีกต่อไป พระเซนพยกหน้า นั่นแหละปัญญา เมื่อไม่มีผู้รู้อยู่ตรงข้ามสิ่งที่รู้ ความแยกก็หายไป เหลือแต่ความเข้าใจที่ไม่ต้องมีใครเข้าใจ พี่กันพูดเบาๆ พระอาจารย์คะ งั้นสิ่งที่เราเรียกว่าความรู้ ก็เหมือนฝุ่นที่ปิดแสงของปัญญาไว้ใช่ไหมคะ พระเซนยิ้ม ใช่ ความรู้มีประโยชน์สำหรับโลก แต่ถ้าเจ้าหลงว่าความรู้คือความจริง เจ้าจะไม่เห็นความจริงเลย เพราะความจริงไม่ต้องการให้เจ้ารู้มัน แค่เห็นมันก็พอ ลมหยุดพัด เสียงน้ำไหลแผ่วลงเหมือนทุกอย่างหยุดในเวลาเดียวกัน พระเซนพูดต่อ ผู้รู้พยายามจับความจริง แต่ปัญญาเห็นว่าความจริงจับไม่ได้ เพราะมันคือสิ่งที่เจ้าคืออยู่แล้ว เมื่อเจ้าคือความจริง การรู้และไม่รู้ก็หมดความหมาย พี่กันหลับตา ตอนนี้พี่ไม่อยากจำอะไรอีกเลยค่ะ พระอาจารย์ แค่รู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็เพียงพอแล้ว พระเซนพยักหน้า เมื่อเจ้ารู้สึกเช่นนั้น ปัญญาก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เกิดเพราะเจ้าคิด แต่มันเผยตัวเองเมื่อเจ้าหยุดพยายามจะรู้ พระเซนลุกขึ้นยืน มองแสงแดดที่ลอดผ่านป่าไผ่ จำไว้นะทั้งสอง ปัญญาไม่ต้องเกิด เพราะมันอยู่ก่อนความรู้จะมีอยู่เสียอีก เหมือนแสงที่อยู่ก่อนตาจะมองเห็น แค่ตาเปิด แสงก็ส่องทันที นั้นหน่องเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า นั้นปัญญาไม่ได้อยู่ในสมอง แต่อยู่ในใจที่เงียบ พอจะเห็นทุกสิ่ง พระเสนยิ้ม ใจที่เงียบไม่ใช่ใจที่ไม่มีเสียง แต่คือใจที่ไม่ได้เลือกฟังเสียงใด เพราะมันเห็นว่าทุกเสียงมาจากแหล่งเดียวกัน นั่นแหละใจแห่งปัญญา เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งสามนิ่ง ไม่มีคำพูดอีกต่อไป แต่ในความเงียบกลับเต็มไปด้วยความรู้ที่ไม่มีชื่อ เหมือนแสงที่ส่องทั่วโดยไม่ต้องมีผู้ถือ
แสงสุดท้ายของวัน สาดผ่านลำต้นไผ่เป็นสีทองอบอุ่น เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังแว่ว ลมพัดอ่อน จนเห็นเงาใบไม้ไหวบนผิวน้ำ ทั้งสามคนนั่งอยู่ริมธาร พี่กัน น้าหน่อง และพระเซน แต่คราวนี้ทุกคนเงียบ ต่างอยู่ในภาวะที่พูดก็เหมือนพูดไม่ออก เพราะไม่มีอะไรต้องอธิบาย แสงอาทิตย์สุดท้ายตกกระทบผิวน้ำระยิบระยับ พี่กันนั่งนิ่งอยู่ริมธาร ดวงตาเธอมองไปไกล น้าหน่องถือไม้ไผ่เล็กๆ วาดเส้นในน้ำเล่นเงียบๆ พระเซนนั่งข้างหลังทั้งสอง มือถือไม้เท้าไผ่ มองเงาจันทร์ที่เริ่มขึ้นจากฟ้า พระอาจารย์ครับน้าหน่องเอ่ยขึ้น บางครั้งผมก็รู้สึกว่าผมเข้าใจธรรมะแล้ว แต่พออีกวันกลับงงเหมือนเดิม เหมือนความเข้าใจมันอยู่ไม่นาน มันสลายเร็วมาก พระเซนหัวเราะเบาๆ เจ้ารู้ไหม ทำไมความเข้าใจของเจ้าถึงหายไป น้าหน่องส่ายหน้า ไม่รู้ครับ พระเซนพูดช้าๆ เพราะผู้เข้าใจยังอยู่ เมื่อมีผู้เข้าใจ สิ่งที่เข้าใจก็ต้องดับ แต่ถ้าไม่มีผู้เข้าใจ ความเข้าใจนั้นจะอยู่ตลอดไป เพราะมันไม่ขึ้นกับใคร พี่กันหันมามอง หมายความว่าการเข้าใจธรรมะจริงๆ ต้องไม่มีคนเข้าใจเหรอคะ พระอาจารย์ พระเซนพยักหน้า ใช่แล้ว เมื่อไม่มีผู้รู้ ความรู้ก็ไม่ต้องเกิด แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือการรู้ที่ไม่ต้องมีผู้รู้ การรู้ที่ไม่ต้องคิดว่าจะรู้ พระเซนหยุดมองสายน้ำแล้วพูดต่อ เจ้าดูน้ำสิ มันไหลได้เพราะมันไม่คิดจะไหล แต่ถ้าน้ำคิดจะไหล มันก็ช้าลงทันที ใจเจ้าก็เช่นกัน ถ้ามันพยายามจะรู้ มันก็ช้ากว่าความจริงไปเสมอ แต่เมื่อมันหยุดพยายาม มันรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องคิดเลย ลมพัดเบาๆ เสียงไผ่เสียดสีกันดังสู้ซ่าเหมือนเสียงคลื่น พี่กันพูดเบาๆ พี่เคยคิดว่าปัญญาต้องมาจากการคิดให้เยอะ การอ่านให้มาก แต่ตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกว่าปัญญามันเกิดตอนพี่หยุดคิด พระเซนยิ้ม เพราะตอนเจ้าคิด เจ้ารู้ในสิ่งที่คิด แต่ตอนเจ้าหยุดคิด เจ้ารู้ในสิ่งที่เป็น น้าหน่องนิ่งอยู่นานก่อนพูดเบาๆ พระอาจารย์ครับ แปลว่าเวลาผมไม่คิดอะไรเลย นั่นคือผมกำลังรู้เหรอครับ พระเซนพยักหน้า ถูกแล้วนะหน่อง แต่ต้องเป็นการไม่คิดที่ไม่ได้ตั้งใจไม่คิด ถ้าเจ้าพยายามไม่คิด นั่นคือความคิดอีกรูปหนึ่ง
การไม่คิดที่แท้คือใจที่ไม่ต้องจัดการอะไรเลย มันแค่เป็น แล้วมันก็รู้โดยธรรมชาติ พี่กันยิ้มบางๆ งั้นผู้รู้ก็หายไปเองใช่ไหมคะ พระอาจารย์ พระเซนมงเธอ ผู้รู้ไม่เคยมีอยู่ให้หายไป มีแต่ความเข้าใจผิดที่คิดว่ามีผู้รู้ เมื่อเห็นว่าผู้รู้นั้นเป็นเพียงความคิด ความคิดนั้นก็ดับ และสิ่งที่เหลืออยู่คือการรู้ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ พระเซนหยุดครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ จิตแท้รู้ทุกอย่าง แต่ไม่เคยคิดว่ามันรู้ เหมือนดวงตาที่เห็นทุกอย่าง แต่ไม่เคยเห็นตัวมันเอง นั่นคือภาวะของผู้รู้ที่ไม่ต้องคิดรู้ ลมหยุดพัดชั่วขณะ เสียงระฆังจากวัดดังยาวๆ พระเซนพูดต่อ ผู้รู้ที่แท้ไม่เคยคิดรู้ เพราะเขาไม่แยกสิ่งที่รู้กับสิ่งที่เป็นออกจากกันอีกต่อไป เขาไม่ต้องถาม ไม่ต้องเข้าใจ เขาแค่เป็น และในความเป็นนั้นเองคือปัญญาอันบริสุทธิ์ พี่กันยกมือประนม พระอาจารย์คะ พี่รู้สึกว่าทุกอย่างมันนิ่งจนไม่มีอะไรจะพูด แต่มันไม่ใช่ความว่าง มันเหมือนทุกสิ่งมันเต็มจนไม่เหลือช่องให้พูดอะไรได้เลย พระเซนพยักหน้า นั่นแหละ ใจแห่งผู้รู้ที่ไม่ต้องคิดรู้ ความนิ่งนั้นไม่ใช่ความเงียบ แต่คือเสียงของความจริงที่พูดอยู่ในความเงียบเสมอ ทั้งสามคนนั่งนิ่ง เสียงน้ำไหล เสียงจักจั่นดังแผ่ว ดวงจันทร์เต็มดวงสะท้อนอยู่ในสายน้ำ สะท้อนเงาของโลก แต่ไม่สะเทือนแม้แต่คลื่นเล็กๆ
ฟ้ายังมืด แต่เริ่มมีแสงเงินจางๆอยู่บนยอดไผ่ เสียงน้ำยังไหลแต่เบา หมอกลอยอ้อยอิ่งเหนือผิวน้ำ พระเซนนั่งนิ่งอยู่บนโขดหิน พี่กันกับน้าหนองนั่งอยู่ข้างๆ ไม่มีใครพูดมานานแล้ว มีแต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงของสิ่งที่ไม่ต้องพูด แสงเงินยามก่อนรุ่งสาง ทอดตัวลงบนสายน้ำ พี่กันมองแงวจันทร์ที่กำลังจะลับ น้าหนองนั่งนิ่ง ตาเปิด แต่ไม่มองสิ่งใด พระเซนพูดเบาๆ คืนนี้ทุกอย่างช่างนิ่งดีเหลือเกิน เหมือนโลกกำลังหายใจเบาๆ ด้วยตัวมันเอง พี่กันพยักหน้า พี่รู้สึกเหมือนทุกอย่างเงียบจนแทบไม่มีอะไรเหลือ แต่ในความเงียบนั้น มันมีชีวิตมากกว่าตอนที่มีเสียงอีกค่ะพระอาจารย์ พระเซนยิ้มบาง เพราะเสียงเงียบไม่เคยหายไป มันพูดอยู่ในทุกสิ่งที่หยุดพูด เจ้าได้ยินแล้วน้าหน่องพูดช้าๆ พระอาจารย์ครับ ช่วงนี้ผมไม่รู้จะเรียกสิ่งที่เกิดในใจว่าอะไร มันไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ความสงบ แต่มันเหมือนมีอะไรที่รู้ตัวอยู่ตลอด โดยไม่ต้องพยายามจะรู้ พระเซนพยักหน้า นั่นคือปัญญาที่เห็นตัวเอง ปัญญาที่ไม่ต้องมีเจ้าของ เมื่อปัญญาเห็นปัญญา นั่นแหละสิ้นสุดการแสวงหา พี่กันเงยหน้าขึ้น หมายถึงว่าปัญญาเองก็ต้องรู้ตัวด้วยหรือคะพระอาจารย์ พระเซนหัวเราะเบาๆ เมื่อเจ้าถามเช่นนั้น แสดงว่ายังมีผู้แยกตัวเองออกจากปัญญาอยู่ แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีผู้เห็นและไม่มีสิ่งที่ถูกเห็น มีเพียงการรู้ที่รู้ตัวของมันเอง โดยไม่ต้องอาศัยใคร พระเซนหยุดครู่หนึ่งก่อนพูดต่อ ในที่สุด ปัญญาเองก็จะเห็นว่ามันไม่ต่างจากความจริงที่มันแสวงหา สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือความรู้ที่ไม่ต้องมีผู้รู้ ปัญญาที่ไม่ต้องเกิด เพราะมันไม่เคยดับเลย ลมพัดผ่านเบาๆ หมอกเหนือผิวน้ำกระเพื่อมตาม น้าหน่องมองภาพนั้น แล้วพูดเบาๆว่า เหมือนเราเคยคิดว่า ปัญญาคือเป้าหมายสุดท้าย แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับว่า ปัญญาเองก็ต้องถูกวางลง พระเซนพยักหน้า ใช่แล้วนะหน่อง เพราะตราบใดที่ยังมีปัญญา ก็ยังมีผู้รู้ แต่เมื่อปัญญาเห็นปัญญา มันละตัวเอง เหมือนเปลวไฟที่ดับเมื่อไม่มีสิ่งให้เผา ความจริงที่แท้ ปรากฏขึ้นในความเงียบหลังไฟดับนั่นเอง พี่กันพูดช้าๆ พระอาจารย์คะ พี่รู้สึกว่าความจริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรารู้ แต่อยู่ในสิ่งที่เราหยุดจะรู้ มันเหมือนอยู่ก่อนที่เราจะคิดถึงมัน พระสินยิ้ม เพราะความจริงไม่ต้องให้ใครรู้ มันรู้ตัวของมันเองเสมอ ปัญญาแท้ไม่ใช่สิ่งที่รู้ความจริง แต่คือความรู้ที่รู้ตัวอยู่แล้ว ลมหยุดพัด เสียงจักจั่นหยุด มีเพียงเสียงน้ำที่ยังคงไหลเบาๆ พระเสนพูดต่อ เมื่อปัญญาเห็นปัญญา โลกทั้งโลกก็หายไป เหลือเพียงการเป็นอยู่ที่ไม่ต้องมีชื่อ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ดับไป แต่ไม่มีใครเกิดไม่มีใครดับ มีเพียงสิ่งที่เห็นอยู่โดยไม่มีผู้เห็น นั้นหน่องหลับตา เหมือนโลกกำลังเห็นตัวมันเอง พระเสนพยักหน้า ใช่แล้ว นั่นคือจิตที่พ้นจากความคิด มันไม่ได้เป็นผู้รู้ แต่มันคือความรู้ทั้งหมดที่ไม่ต้องเกิดขึ้น เพราะมันอยู่เสมอ พี่กันพูดเบาๆ พี่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร มันเหมือนทุกอย่างรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งเรา ทั้งลม ทั้งแสง ทั้งเสียง ไม่มีอะไรแยกจากกันอีกต่อไป พระเซนยิ้ม นั่นแหละคือการสิ้นสุดของทาง เมื่อไม่มีผู้เดิน ไม่มีปลายทางให้ถึง ทุกสิ่งคือทาง และทางก็คือทุกสิ่ง เสียงน้ำยังคงไหลอย่างอ่อนโยน พระเซนหลับตา ในที่สุด ปัญญาเองก็เห็นว่ามันไม่ต่างจากความจริงที่มันแสวงหา
สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือความรู้ที่ไม่ต้องมีผู้รู้ ปัญญาที่ไม่ต้องเกิด เพราะมันไม่เคยดับเลย แสงแรกของอรุณเริ่มปรากฏขึ้นเหนือป่าไผ่ ส่องกระทบสายน้ำให้กลายเป็นสีทอง พี่กันมองแสงนั้น ดวงตาเธอมีน้ำตาคลอเบาๆ พระอาจารย์คะ ตอนนี้พี่รู้แล้วค่ะว่า ธรรมะไม่ต้องการให้เราเข้าใจ เพราะเราคือธรรมะเอง พระเซนเปิดตา มองแสงทองที่ค่อยๆลามทั่วลำธาร นั่นแหละคือแสงแห่งปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่แสงที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจ แต่คือแสงที่ไม่เคยดับเลย ทั้งสามนั่งนิ่ง ไม่มีเสียงใดอีกต่อไป นอกจากเสียงของโลกที่กำลังตื่นขึ้น พร้อมแสงอรุณ